เป็นปฏิบัติการจับลิงค่ะ พาไปดูปฏิบัติการจับลิงที่จังหวัดลพบุรีค่ะ วันที่ สี่ ยอดรวมกว่า สามร้อย ตัว ใกล้เป้าที่วางไว้ค่ะ สำหรับปฏิบัติการจับลิงตึกตามแผนควบคุมประชากรลิงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม มุ่งเน้นไปที่ฝูงลิงตึกบริเวณโรงแรมเอเชียและถนนพระยากำจัด หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการปรับแผนในการวางกรงดักจับลิงขนาดใหญ่ บริเวณตลาดมโนรา เพื่อดักจับลิงตึกชุดใหญ่จำนวน สามสิบ ตัว เพื่อนำไปทดสอบระบบด้านความมั่นคงแข็งแรงของกรง เอ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามกรงที่ได้เปิดใช้งานแล้ว ภายในสถานอนุบาลลิง หรือสวนลิงโพเก้าต้น โดยลิงทุกตัวจะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม เพื่อวางยาสลบ ชั่งน้ำหนักตัว ขึ้นทะเบียนประวัติ เก็บตัวอย่างเลือด สร้างรอยสักเพื่อทำสัญลักษณ์ประจำตัวลิงและทำหมันด้วยค่ะ
ล่าสุดจับลิงมาได้ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวครับ ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว ซึ่งบางตัวได้ถูกทยอยปล่อยเข้าสู่กรง บี และกรง ซี นะครับ โดยลิงทุกตัวสามารถปรับตัวเข้ากับบ้านหลังใหม่ได้เป็นอย่างดี โดยสภาพแวดล้อมก็ไม่ทะเลาะกันนะครับ แต่ละกรงจะปล่อยแยก ซึ่งมาจากฝูงเดียวกัน การจับลิงชุดใหญ่ในครั้งนี้คาดว่าจะมีประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัว เพื่อจัดระเบียบลิง คนให้อยู่ร่วมกันได้ เมื่อโซนไหนดำเนินการเคลื่อนย้ายลิงออกไปแล้วจะทำ Big Cleaning Day โอ้ดีมากเลยครับ ซึ่งการเป็นการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดครั้งใหญ่นะ